ทีมข่าว Appnews ได้รับการร้องเรียนจากคนขับรถสัญจรถนนสายพะวงทุ่งหวัง อยู่ในเขตเทศบาลตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาว่ามีขยะจำนวนมากกองเป็นทางยาว ซึ่งจากการได้ลงพื้นที่เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่ถนนทางหลวงชนบทสค3015 สายพะวงทุ่งหวังตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ที่บริเวณบ้านบ่อระกำห่างจากหมู่บ้านประมาณ 300 เมตร พบขยะข้างถนนจำนวนมากกองเป็นทางยาวจริงค่ะ
เขาเอามาทิ้งนี่เขามาจากไหนอะพี่
ไม่ทราบค่ะพี่ อันนี้ไม่ทราบกันค่ะเพราะหนูก็ไม่ใช่คนพื้นที่
โอ้ อืม
แต่ว่าเจ้าของเขาก็เผาบ่อยๆนะคะ
โอ้
ในหัวเจ้าของที่นะคะ
คือส่วนมากที่คนมาทิ้งเนี่ยคนมาจากไหนบ้างอะพี่
โอ้ไม่ทราบเลยค่ะพี่
เหรอ
เพราะว่าหนูก็ไม่ใช่คนตรงนี้อะค่ะก็ผ่านมาหนูจะไปนาทับ ก็ผ่านมาเจอก็เก็บอะค่ะ
อ๋อ
<laughs>
ก็เห็นขยะคุณพี่ก็มาเก็บใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรามีอาชีพตรงนี้เราเจอก็เก็บอะค่ะพี่ ถ้าไม่มีก็ผ่านเลยไป
อืม
โดยขยะจำนวนมากที่ถูกนำมาทิ้งไว้เหล่านี้มีทั้งขยะทั่วไป อย่างเช่นข้าวของเครื่องใช้ที่เสียหาย เศษอาหาร เปลือกผลไม้ แล้วก็มีการส่งกลิ่นเหม็นคลักคลุ้งเต็มไปหมด รวมไปถึงมีแมลงวันจำนวนมากมาตอมขยะ และก็ขยะแห้งอย่างเช่นพลาสติก กระดาษ ถูกลมพัดปลิวว่อนเต็มไปหมด บริเวณรอบๆกองขยะเริ่มขยายวงกว้างขึ้นแล้วค่ะ ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมารวมไปถึงชาวบ้านที่กรีดยางอยู่ละแวกนั้น ต่างก็หวั่นว่า หากหน่วยงานที่รับผิดชอบพื้นที่บริเวณนี้ โดยเฉพาะเทศบาลตำบลพะวง หากยังไม่เร่งเข้ามาแก้ไขจะเกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และจะทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนมากขึ้นไปด้วยค่ะ ชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมข่าว Appnews ของเราด้วยนะคะ